แดนน้องๆนางแดนเซอร์นะคะใส่ชุดออกมาเลยลูก
นะครับเตรียมตัวประชุมนะครับผม เตรียมตัวประชุมเตรียมตัวไหว้พระ นะครับประจำสัปดาห์ พอลูกคนวนกันยังวุ่นน่ะ นะครับคนทยอยมาแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเสียงมันจะขึ้นไม่แต่ของคือข่อยคือเก่าแต่ฝ่าบ่ค่อยใส่ได้นี่ พ่อใหญ่นี่กี่แล้วแต่งตัวก็ยังเราสิไปเดินป่าอยู่ตลอดเนาะ อ่ะนะ แอดมินพญโจ กางเกงอะไรทำไมสีอย่างนั้นล่ะสวยจังเลย ยังก็วางในเกาะ
หนูจะได้ม่วนกันแต่คอยก็ได้ว่าขาสั้นขาสั้นขาไม่สั้นกางเกงขายาว
ฮะ
อุ้ยใส่กางเกงขาสั้น
จะได้กางเกงยังไม่ใส่
อ้าวกางเกงเสื้ออยู่ตลาดอัน
แลบบิดอีกแล้ว
อะไร ไม่ร้อยแปดสิบเองนะเนี่ย
แลบบิด คอลเลกชันแต่ละคอลเลกชันไม่เหมือนเพื่อน
เราทำไมต้องเหมือนคนอื่นด้วยเราเราต้องเป็นตัวของคนอื่นตัวของตัวเอง
ไม่จำเป็นต้องเหมือน เหมือนเราบางครั้งเราก็เหมือนคนอื่น
แล้วมาแล้วเราก็เหมือนคนบ้า
จะจะจะตั้งแข็งไปเล่นหนักไปซื้อน้ำม่วงมา
เนี่ยเขาหน้าขาวเนาะ หน้าใสหน้าขาวเนาะ
บอก
ไม่น่าเหี้ย
ชมกันหน่อยไม่ได้เหรอ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้อง
มาแล้วบอกกันหอบบอกกันนั่นหอบแม่งไม่อีกสู พวกแม่มาอีกตีมานี่ แม่กุหลาบนะ ว้าย โซซูนางยุใส่
อ่าในอยู่ในกินแล้วคือเตรียมพร้อม
เออ แรงมากของกินไงวันนี้แม่มาอีกแล้ว วันนี้เราจะไม่อดอีกแล้วแม่มาอีกแล้ว
มันสี่แล้ว อ๋อนี่แต่ว่า
บรรยากาศแบบหนาว
สี่แบบขาด
เสื้อดีเพราะต้องตกดอกมันบ่ได้ฮ้อน
ฮะ
มันบ่ฮ้อนสะดอกข้าวเหนียวพอดีสะดอก
เสือสูคือขาวดีแต่เสือกูก็เหลียดำทีเดียว กูเรียนมาหลักเสียกูไปใส่
ใครอย่างน้อยจะ
เช็คเช็คเช็คฮัลโหล
เลิศว้ายมีเครื่องดื่มด้วยสองอัน
เช็คเช็ค
แซ่บบอก
ฮะ
พออยากกินยำบักม่วงก็ดีเอาของมาว่ะ
บักม่วงอีหยังหนานี้มันสุกเบิดแล้วลูก ม่วงดิบบ่มีแล้ว Kick your hand in the air
เช็คเช็คเช็ค
เมปอ มื้อนี้เอาสาวเลยใส่ข่อยแหน่
อุ้ย
อ้าวบอกโกดเด
มันร้องได้อยู่
มันลองได้อยู่บ่
ร้องได้
มันมาดำดงตัว
มันหลอกว่าจบ
มันลองว่าจบ
ก็บอกให้มันฮอดให้มันจบตัว
ว่าบอกให้มันซ้อมไปโดนอ่ะเด้ บอกมันซ้อมไป
โอ้ยก็สารสาวเลยไม่ข่อยก็บอกกับมันแล้วว่าสิไปสิบอกให้เจ้าเปลี่ยนสาวเลยใส่
เนี่ยอันนี้กันสีฟ้า
คนที่สี่ข่อยบ่ได้ติบ
มันบ่ได้มันเพลงบ่ม่วน
โอ้ย
เอาม่วนอยู่มันนั่นแหละ
ชุดดำใส่ซั่นชุดดำ
เขาต้องเปลี่ยนสุดดำสุดดำกับบ่มีผู้ร้อง
ชุดดำเด้ข่อยร้องเด้
พออยากก็ค่อยขอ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 ลองว่าจบว่ะ
ละ ละ
เดี๋ยวขอไปแก้
จอบสู้กับไปหาตัว
ทาแป้งเฉยๆค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เราดูดูดูเราดีกว่าดูเราสวยสวย
แม่อย่า แม่
อะไร
แม่อย่าพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขา
มาแม่นว่าลายเสือดิลายงูเหลี่ยม
อาบน้ำ
ใช่ว่าอีหลี
แม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แม่ ต้องพูดให้ดูดีแม่ต้องบอกว่าหนูหอม
น้ำหอมขวมใจได้นี่
การ ป้าดยูทูบเบอร์พุ่นนะ
ทายหนูแน่แค่นี้ไปใช้เด้อทายหนูอยู่นี่ละ
ช่องเสียนนท์
ใช่หนูบอกออกกล้องน้ำมูแน่ ต้องไปใช้ทาย
คุณเลย โดนโดนได้ออกกล้อง
ทายอยู่นี่เลยค่ะเชิญเชิญทุกคนมาทายตรงนี้เลยนะคะ
ใครนั่งเนี่ยเออ
อัน
คลิปแรกของมือครับที่ถ่ายเอง
มาหุ่มอีกแน่มา เป็นเกียรติเป็น
ไปเออขึ้นหาเออขึ้นหนาขาวดีแต่สู
มาทายเลยค่ะ
เออมันคือเห็ดหนาขาวดีแท้
ขอบคุณนะคะที่มา
มา อะไรนะ ร้องพื้นเออเหมือนแล้วกูร้องพื้นหนาขาวกันนะ สิบ่เท้าไว้นี่กูเฮ็ด
โอ้ยเขินค่ะที่เห็นเป็นภาพที่ดังค่ะเป็นพุ่งใต้ ที่ตรงที่ตาอะไรอย่างเงี้ย ดาราเนาะผู้ใดสิคือเนาะไม่ผู้ใดไทย
ได้ยินอะไรนะฉัดฉัดอ๋อจะไปยกช่อฉัด
อ๋อ อ๋อยกช่อฉัน
อ๋ออีชาด เป็นคำอวยพรที่ลี
ดีมาก
<laughs>
ฮะ ท่านคะ
เป็นคำอวยพรที่ลี
นี่แม่จากกระไทยนี่บ่แม่ สวัสดีค่ะ
บักแซมเสียมึงคือหยับแถมมึงไปเฮ็ดอีหยังมา มุนว่าสั่น
ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาไหม ออกมา
แม่ปอถึงกับวีน
ออกมาเลย ฝั่งหัวรถตู้ฝั่งนั้นมาทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
หนู understand ฝั่งเต็นท์เย็นบายมาทางนี้เลยค่ะ ต้องไปนั่งไกลนอน ออกมาจากเต็นท์เลยหมอลามน่ะ
โอเคครับพี่น้องแม่ปอ วีนอีกแล้ว
ไม่ต้องไปเปิดเจอเปิดเจอตรงนั้นค่ะ ออกมา
เบิดเจยเบิดเจย
อะไรคือเบิดเจอเบิดเจอเหรอ
เบิดเจอเบิดเจยพี่น้องมาเมียนอยู่ใต้คลิปแอนเด้อ
ใช่นะ
เบิดเจอเบิดเจยคืออะไร
เออ ใช่นะ
มาใช้ดาราได้ยังไงเนี่ย เออ เสียเงินนะลิขสิทธิ์ถ้าไม่รักสิทธิ์จะบอก
ออกมาเลย
แกงเห็ดไง อ๋อแกงเห็ดแม่สุภาพไง
นางเอกนางด่าออกมาเหมือนไป
น่ารัก น่ารัก
ป้าต้นหอม
เข้ามาข้างในค่ะ เข้ามาข้างใน
ขาเขาสวยเขาใส่ยังไงกับงาม มามันขาสวยดี
นางเอกฮะด่าพี่ใจมากแม่
เออ เป็นตะดมแฮง
หยุดปากกว้างแล้วฟังพี่
มาแล้วนางเอก โอ้ยอยากทายน้ำมูบ่มีชีวิตอีหยังคือหัวบ่มีผู้ใดย่องเด้ออยู่นี่
เอามา มาถ่ายทำอะไรเด้
ถ่ายเราเลยถ่ายหนาเราเลย
มาตายเอาบ่ได้ปากตรงห้องมังหันนี่แหม
เอาบอก
ช่องเล่าไหมถ่ายเราเลย
โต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 สิบ่เชิดบ่ได้
พี่น้องคะเบิ่งกางเกงลายเสือขนาดจะเป็นกางเกง
ลายเสือหยังหนาลายเสือลายงูเหลี่ยมหั้นแหล้ว
ลายแมวเมาแมวโพงแมวเป่า
ลายแมวเป่าแหล้ว
เกือบก็ลายทหารค่ะสงสัยไปค่ายทหารมาไปรักเข้ามา มีพิรุธนะ หล่อนมีพิรุธนะแม่
อาจารย์มาเลยค่ะ มานั่งกลางๆเลย
บอกกับผู้ชายเสียงอิงเสียงคอยเบากับลูกเสียงสองเสียงสี่
พี่น้องครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
เขามีหยังเกาะ
บ่มีคนบ่มี
อ๋อบ่มีคน